ค่ะ สวัสดีค่ะนะคะ แนวทางนะคะ ประจำงวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2568 นะคะ งวดนี้พิเศษนะคะ จัดรวบมาเลยทีเดียวนะคะ มี 4-5 ท่านนะคะ ที่ให้แนวทางของเราก็กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะ ทุกท่านเลยนะคะ ที่ตั้งใจให้แนวทางกับทุกท่านนะคะ เพื่อที่จะได้มีโชคนะคะ มีรางวัลกับนะคะลอตเตอรี่ของรัฐบาลนะคะ แล้วแต่ว่าท่านใดจะไปเลือกซื้อเอานะคะ ค่ะ แล้วผลสลากกินแบ่งนะคะ ของงวดที่ผ่านมานะคะ ไม่ทราบว่าใครได้รางวัลกันบ้างนะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวมาฟังงวดนี้กันเลย แล้วก็มาคนแรกเลยนะคะ น้องสาวนะคะ ฝันคืนวันพระนะคะ น้องสาวก็อย่างที่บอกค่ะ ไม่ได้ฝันบ่อยๆนะคะ ฝันว่าไม่รู้อยู่ที่ไหนสักที่หนึ่งนะคะ อยู่ๆก็ได้สะพายกระเป๋าใบใหม่สีน้ำตาลสวยงามถูกใจมากๆเลยนะคะ น้องสาวอายุ 45 ย่าง 46 เกิดพ.ศ. 2522 นะคะบ้านเลขที่ 24 ซอย 22 นะคะ ก็ดูเอา โดยส่วนตัวแล้วก็ตีเลขกันไม่เป็นนะคะ ก็เลยได้นำนะคะ อ้างอิงมาจากนะคะ Google นะคะ ก็ วางไว้ให้ดูแล้วนะคะ พิจารณาดูเอาค่ะ น้องสาวก็มาฝันเพิ่มอีก 2 ฝันนะคะ เป็นฝันโค้งสุดท้ายนะคะ ก็คือคืนวันพฤหัสบดีนะ ฝันว่าเห็นแจกันใบใหญ่หลายใบเลยวางอยู่ที่บ้าน จบสั้นๆ และฝันคืนวันศุกร์นะคะ ฝันเห็นงูตัวเล็กๆนะคะ ห้อยระยงระยางอยู่ข้างบนเต็มไปหมดเลยค่ะ แต่ไม่รู้ว่าที่ไหนเหมือนกัน จบค่ะนะคะ ช่วยกันตีด้วยนะคะ มาต่อกันนะคะ คนที่สองนะคะ พี่ทัศน์นะคะ ฝันต่องวดนะคะ สรุปสั้นๆ ฝันเห็นพ่อแล้วก็พ่อให้นะคะ ไปเอาเบอร์ 414 ไปกา 414 นะคะ พ่อบอกให้ไปตรงนั้นมีอีกเบอร์หนึ่งก็คือ 46 นะคะ ที่ศาลนะคะ นี่คือถ้าใครนะคะ อยาก ฝันเขาเรียกว่าอยากนะคะ อ่านฝันก็เชิญได้เลยนะคะ สรุปตัวเลขมาแล้วดูได้เลยค่ะ ค่ะ แล้วก็พี่ทัศน์ก็มาฝันท้ายงวดนะคะ ว่าหลวงปู่สวงให้นะคะ ไปหาแคร่มานะคะ ซึ่งก็มี 4 ศอก 1 คืบนะคะ กว้าง 3 ศอกนะคะพี่ทัศน์ก็ตี 413 นะคะ สุดท้ายของพี่ทัศน์นะคะ ก็ฝันเห็นพระนะคะ 3 รูปมานั่งที่กระท่อมหลวงปู่สวง มีกิจกรรมให้ทำทั้ง 3 รูปเลย แต่เด็ดกว่านั้นก็คือได้เลขว่าวนะคะ แล้วก็เลขตรง กรอบรูปใหญ่นะคะ ของหลวงปู่สวง ซึ่งเลข 3 ตัวนี้นะคะ ก็ออกอยู่เรื่อยๆนะคะ สรุปนะคะ โค้งสุดท้ายพี่ทัศน์ให้ 083 นะคะ แล้วก็ตัวเลขก็ งวดนะคะเขาเรียกต่องวด 285 414 แล้วก็ 46 ที่สำคัญพี่ทัศน์บอกแนวทางอีกว่าวิ่ง 8 นะคะ กับ 4 นะคะ 8 ก็จะมีประมาณ 81 82 84 85 ไม่เกินนี้นะคะ แล้วก็มาถึงคุณลุงบุญตานะคะวันนี้ฝันเกี่ยวกับงูทั้งนั้นเลยนะคะเพราะว่าคุณลุงบุญตาไปคำชะโนดมานะคะตั้งใจไปขอเลข FC ทุกคนนะคะก็หวังว่างวดนี้จะเข้าอีกนะคะไม่2ตัว3ตัวนะคะเลขท้ายลอตเตอรี่นะคะต้องมานะคะก็ฝันครั้งแรกก็ฝันเกี่ยวกับงูตัวเดียวนะคะกำลังกินปลานะจะกินหัวให้หมดด้วยนะคุณลุงก็เข้าไปเคาะหัวงูนะคะแล้วก็บอกว่าอย่าไปกินมันเลยอะไรประมาณนี้นะคะงูก็โกรธนะคะจะกินคุณลุงนะคะแต่พอคุณลุงก็ไหนๆก็จะโดนงูกินก็ตั้งใจที่จะให้คุณเขาเรียกว่านั่งสมาธิตั้งใจเลยเอ้าไหนๆงูจะกินก็กินนะคะประมาณนั้น แต่สรุปงูก็ไม่กินนะคะมาฝันที่2อีกก็ฝันเห็นงูใหญ่มากอดมารัดกันนะคะผสมพันธุ์กันที่บ้าน ฝันที่3ก็ฝันว่านะคะเอาเบ็ดนะ5คันไปตกปลาก็ได้ปลานะคะปลาดุกทั้ง5คัน ฝันที่4ค่ะฝันเห็นงูจะไปกินลูกนก2ตัวอยู่บนรังนะคะแล้วแม่นกก็ไม่ยอมนะคะตีกับงูนะคะค่ะเด็ดสุดเลยนะคะก็ฝันเห็นรัชกาลที่10และก็พระเทพนะคะซึ่งคุณลุงเป็นคนนะคะให้ขี่หลังข้ามนะคะแม่น้ำนะคะคนแรกก็รัชกาลที่10นะข้ามไปแล้วก็ว่ายน้ำกลับมารับพระเทพนะคะแต่ว่าเหตุบังเอิญนะคะที่ทำให้คุณลุงรู้สึกไม่ค่อยสบายใจก็คือมือไปโดนหน้าอกพระเทพนั่นเองนะคะ แล้ว คุณลุงก็ขออภัยนะก้มลงกราบพระเทพนะคะแล้วก็โมโหตัวเองไม่สบายใจเครียดจนตื่นนะคะแล้วคุณลุงก็ตีเลขไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะดูเอาเลยนะคะทั้งเลขที่เป็นคำนวณนะคะแต่ที่สำคัญนะคะอย่าลืมนะคะว่าทุกฝันทุกเลขนะคะ1อาจจะเป็น7ได้6เป็น9ได้นะคะ และย้ำเน้นนะคะเลขทุกตัวมีเข้ามีหลุดนะคะ ถ้ามีอะไรยังไงจะโทรตรงจากกับคุณลุงก็ได้นะคะเราให้เบอร์ไปแล้ว ดูตัวเลขชัดๆนะคะที่คุณลุงให้ไว้นะคะทั้งเลขวิ่งนะคะซึ่งก็เข้าประจำทุกงวดเลยนะคะก็คือมีนะคะ4กับ6แล้วก็0กับ1นะคะ ปรับเปลี่ยนได้บนล่างเลขทะแยงได้ด้วยนะคะค่ะตามที่ดูนะคะที่คุณลุงให้ไว้ใครชอบตัวไหนยังไงนะคะก็ถูกใจนะคะไปซื้อลอตเตอรี่ไว้นะคะใบ2ใบนะคะแล้วก็เลขกันก็อย่าลืมด้วยนะคะมีอยู่3ตัวนะคะ0594และ95นะคะอันนี้ก็พลาดไม่ได้นะคะก็อย่าลืมเหมือนกันนะคะ และคุณลุงก็ย้ำเน้นว่างวดนี้7เด่นมากเด่นเพราะว่าคุณลุงตีงูเป็น7นะคะแล้วก็งูนี่ ฝันย้ำๆนะคะอย่างที่บอก3รอบนะคะ4รอบนะคะ น่าจะไม่พลาดอีกแล้วนะคะรอลุ้นกันดีกว่านะคะ แล้วก็มาถึงนะคะแม่ลอย มาถึงคนที่สี่แม่ลอยนะคะแม่ลอยวันนี้ไม่ได้ฝันอะไรนะคะแต่ก็ลองนะคะตามดูนะคะพรุ่งนี้เพื่อจะฝันคืนนี้เช้าก่อนหวยออกนะคะแม่ลอยบางทีก็ฝันเช้าวันหวยออกนะคะแต่ว่าอันนี้คือสรุปให้เลยว่าไม่มีฝันอะไรนะคะของแม่ลอยนะคะมีแม่ลอยมีแต่ให้พิจารณาเรื่องจริงนะคะคือแม่ลอยเล่าให้ฟังว่าวันตรุษจีนนะคะจะมีนกกวักนะคะที่อยู่ใต้ถุนนะคะในส่วนของพื้นที่แม่ลอยอยู่นะคะเป็นยื่นลงไปทะเลนะคะเป็นเรียกว่าบ้านพักรีสอร์ทเล็กๆนะคะ <coughs> ปกตินกกวักจะมา 3-4 ตัวนะคะอยู่ข้างล่างนะคะหาอะไรกินแต่วันตรุษจีนนะคะมีอยู่ตัวนึงนะคะบินขึ้นมาข้างบนมาค้นหาข้าวกินนะคะในครัวแปลกมากนะคะเสร็จแล้วจุดนะคะประทัดนะคะก็ได้หางประทัดตรงกับนะคะเลขของ เลขที่บ้านแล้วก็มันมีเลขที่ใกล้เคียงนะคะที่ แม่ลอยบอกว่าอาจจะเป็นไปได้พิจารณาดูนะคะนกก็เป็น6นะคะ1ตัว6 1แล้วก็มันตรงกับเลขประทัดด้วยลองดูค่ะ นี่เรื่องจริงนะคะ และก็มาคนสุดท้ายแม่หิงนะคะ <laughs> คนที่5นะคะที่ให้แนวทางความฝันในช่องกำไล ชีวิตกำไรบุญนะคะก็คือแม่หิงนะคะแม่หิงก็ยังคงให้ตามเลขนะคะ6191ที่เคยฝันไว้นะคะเมื่อ2งวดก่อนนะคะเสร็จแล้วมางวดนี้นะคะแม่หิงก็มีฝันเพิ่มเติมนิดหน่อยนะสั้นๆนะคะพอดีโทรศัพท์แม่หิงพังก็เลยนะคะคุยกันไม่ชัดนะแม่หิงก็เลยส่งนะคะ เป็นนะคะแนวทางนะกระดาษเขียนมาให้ทางเมสเสจนะคะก็เอามาฝากกันนะคะเพราะว่า ของแม่หิงเนี่ยฝันนะส่วนมากจะไปออกนะคะเพื่อนบ้านนะคะแล้วก็เลขตามเลขฝันเลขตามนะคะมาลองดูกันค่ะ แม่หิงก็ใจดีมากนะคะโทรไปคุยนะคะไม่ค่อยได้ยินเสียงนะมันไม่ชัดนะคะเพราะว่าโทรศัพท์แม่หิงลำโพงเสียนะคะหล่นแตกกระแทกนะคะแม่หิงก็ฝันว่าหลานชายเสียนะคะมานอนเสียชีวิตที่บ้านนะคะ แล้วหลานชายอายุนะคะ19 ปี 19 ปีซึ่งก็ตรงกับเลขที่แม่หิงตามมานะคะก็คือ1619นะคะก็อย่าลืมกลับเล่นด้วยนะคะแล้วก็มาเสียชีวิตที่บ้านเลขที่180นะคะ1ก็อาจจะเป็น7ได้นะคะนี่แม่หิงก็ ในการกลับตัวแล้วก็เขียนมาให้ชัดเจนนะคะของแม่หิงส่วนมากก็จะสั้นๆนะคะไม่มีเลขเยอะนะคะถ้ายังไงก็ลองตามกันดูนะคะก็ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นแนวทางนะคะของสำหรับทุกๆท่านนะคะที่อยาก FC มีโชคมีลาภในวันที่1 กุมภาพันธ์ 2568 นี้นะคะ